วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ยเฮ้ย ใช้น้ำ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ในเซ็ตก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีเส้นเล็กเส้นหมี่เนาะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุง กระเทียมเจียว ผงกะทิ แล้วก็ซอสนะคะ ซอส น้ำซอส น้ำซุปแบบเนาะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำพอเดือดเราก็จะใส่น้ำซอสลงไปนะคะ คนสักตีดหนึ่ง หมูแบบแข็งๆเป๊กเลยนะ อ่า อูตัดหมูเป็นกุ้ยช่ายเลย ตามด้วยเส้นนะคะ สังเกตจนเส้นนุ่มนะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ สุดท้ายเป็นผงกะทิค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี้เราจะใส่ไข่ไก่เพิ่มนะคะ ว้าว เปลือกลงไปด้วย <laughs> โอ้ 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 ไข่ยังไม่สุกเลยว่ะ ตบท้ายด้วยโรยกระเทียมเจียวค่ะ ใครมีผักก็ใส่ผักตามชอบได้เลยนะคะ อร่อยจริงๆนะ สั่ง สั่งเลย เดินมาเก็บโหระพานะคะ ไปเก็บโหระพามาใส่เพิ่มนะคะ ใครสนใจก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดเข้มข้นโดนใจก็ทักมาสั่งได้เลยนะ